นั่น
อืม
มักงามหนึ่งครับ
พูดถึงกระใหญ่เร็วนะ
แม่นครับ
เอาได้นอนี่ครับ ขันคูลงไปเลิกก็ได้เลิกเด้พูดมึงเนี่ย ขาวครับ อืม
อืมหองงามๆเลยครับ มักงามหนึ่งครับคุณนะ
นี่เป็นหนองงามๆครับผม
โอ้ยงามครับงามแน่ สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับวันนี้สองบ่าวพาพี่น้องเข้าป่าไผ่ครับผม
หลังจากสองบ่าวสับไปแล้วครับรอบก่อนนี่
แมนครับผม
ได้จักมือแล้วบ่าวสับไปรอบก่อน
ทิมระยะไว้ประมาณสี่มือครับผมวันนี้สองบ่าวอีกห้าเบิ้งคาวานนอมือสีเงาบันไดครับผม มา
ไป ลองไปหลุดเหมือนกับสองบ่าวบ้างครับผม
นี่ครับหลังจากที่สองบ่าวซับแหนงออกนอขึ้นครับนี่ ถ้าแต่งแหนงนี่เพื่อให้นอมันขึ้นเด้อครับนี่ครับขึ้นมาแล้วบ่โดนครับสี่มือนี่
นอนนี่เบาครับผม ไปรอไปเบิ่งครับผม
นี่ครับ
ว่าไปสิออกหลายซ้ำไหน
พูดจะหลอกกว่าเขาได้ไปบอกร้ายเลยดิ
แม่นครับ
เอาแสดงว่ากำลังหดในมือนี่
ครับ
อืมพี่เห็นบ่ออกนอนมาอีกคือเก่า พี่
นี่ครับเอาได้แล้วบ่
ซ้ำหนึ่งเอาได้เด้จะเอาเนาะ
เอาติล่ะ
เอาถึงแล้วข่อย
เอาไปกินกับแจ่วกะปิครับผมโอ้ย
เนียน
นั่น
อืม
มักงามหนึ่งครับ
พี่แห้งหลายอยู่ไหม
ตัวนี้เป็นแหนงครับ
เครื่องแหนงเครื่องนอครับ เดี๋ยวแหนงนี่ต้องเอาออกครับ
อืม
จำแหนงน้ำใหม่ไฟนะครับ พูดถึงกระใหญ่เร็วนะ
แม่นครับ ไผ่เลี้ยงหวานเด้อครับผม แต่ว่าทางเอิ้นเพิ่นเอิ้นไผ่เลี้ยงน้องครับ
แหนงพวกนี้เอาไปเบิ้ลเลยครับนี่ หลังจากที่ซับนอไปแล้วแหนงมันก็แตกขึ้นมาครับ แหนงน้อย
เต็มดีขึ้นอย่างเด้อครับนี่
ไม่ครับ
แจ๊กาบอกบางบางครับผม
ครับนอมันขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็นอนะครับแต่นอเพิ่นยังไม่ทันไงครับเพราะว่าก่อนนี่เบิ้งลักษณะแล้วขึ้นนอแรกครับนี่
ว่าแม่นแหนงบ่
ซ้ำนี่ละเอาไปปอกอาตุงนี่ตลาดก็นอนนอบ่ใหญ่เด้
แม่นครับ
แม่นเพราะมันออกเริ่มแรกแล้วมั้งนี่
สองบ่าวกับปลูกว่าในถึงปีเป็นไดครับผม
เนี่ยนอนนี่นออวบอยู่เอาไว้ก่อน คือแมงเพิ่นอุ้ยหุ่นแมงหลายแห้งรอบนี้
แต่หวานแสบเนาะ
แมงครับ หุ่นแมงกว่าหุ่นสองสามแมงครับ อันนี้ได้เบิดได้ครับนี่
แหนงเพิ่น ถ้าน้ำได้อากาศได้
นี่
ออกทันทีเลยครับผม
เพราะอากาศช่วงนี้เอาแห้งครับผม
ครับ
มันตกเย็นมากหนาวเข้ามาใหม่แล้วครับได้สองหมื่นครับหนาว เร็วแห้ง เป็นเป็นคืบแล้วช่วงนี้ช่วงหน้าแล้ง
ครับ ใช่ล่ะ แถวนี้คือบ่เห็นมี
นี่นอนอบ่ค่อยหลายครับนี่ สิหลายฟังพุ่นครับ
ผู้ใดอยากได้ต้นกล้าหรือว่าต้นพันธุ์ครับถ้าปีหน้าเด้อครับผม สั่งจองเขามาได้ครับผม
แหนงเพื่อนต้องเอาออกครับ ลวกกินก็เจ้ากะปิ
ติดต่อเขามาได้ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปดครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามาหาสองบ่าวได้ครับ
แมน แมนครับ
ผู้ใดอยากได้ต้นกล้าต้นพันธุ์ครับ ต้องสั่งล่วงหน้าครับ
ถึงมาสองนอแล้วครับ ตัวนี้พี่น้อง อันนี้เข้ามาใน YouTube หลายอยู่เด้ มาอย่างไรต้นกล้าต้นพันธุ์ครับ
มาเบิ่งล็อกนี้ครับ
อุ้ย นอนนี่แม่
มันยังล่ะ
นอนบักใหญ่เลยจะเอาบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่มีลำ
<laughs> ต้องจงล้ำไว้ครับผม
แม่นครับ
นี่สองนอครับ
พอดีอะ รอบหน้าเอาได้ถ้าเกิดไม่นี่ นี่กลับไปแล้วก็เกิดขึ้นมาอีก เริ่มทยอยเกิดแล้วครับผม
ครับ หันดิ
อุ้ยสามนอ
เอาได้บ่
เอาได้นอหนึ่ง เอาได้นอนี่ครับที่เหลือสองนอนี่จงมาเป็นล่ำครับผม
ใส่เอานอใดเอานอใหญ่ไว้ได้เบา
นี่เอานอไง แต่เราเอานอนี่
อืม
เอานอนี่นอเดียว
หรือว่าจงไว้เบิดบ่
จงไว้เบิดซะเพราะว่ามันติดกัน
แม่นอยู่ โอ้ย
ก่อนนี้
งามแห้งครับผมแต่ว่าเอาบ่ได้
รอบหน้าถ้าเกิดอีกได้เบิดครับนี่ ทางหดน้ำได้ทุกมือแห้งดีครับนี่
แม่นครับ
เพราะอากาศตัวนี้เพิ่นสิเอาครับผม
นั่นครับ
นี่ขึ้นมาใหม่ก็มี นี่นะครับ
ไปต้มไปแกงครับผม ต้มใส่แจ่วกะปิโอ้ยแซ่บหลายครับ
หรือว่าเอาไปแกงเปิดอะไรครับแกงใส่บักอือ เห็ดครับผม
ได้ปะ
ว่าพื้นแกงนี่แหนงเลยนี่แกงแซ่บครับผม ว่าแต่แหนงน้องใหม่ไหนแกงแซ่บแห้งว่าแต่เป็นแหนง
ครับ
คือขึ้นมาเร็วแต่แหนงตัว
แต่งไปนำหาไปนำครับผม
นี่ครับ
เอามาเนี่ย
นี่ครับ โอ้พี่เนาะบวบๆเลยครับ
ซ้ำนี่นะครับผม
ขันคุณลงไปเลิกก็ได้เลิกเด้พูดมึงเนี่ย ขาวครับ อืม
อืมหองงามๆเลยครับผม
นอนสนิทแล้วพอดี
แม่นครับ เว้ยเรา
แถวนี้เห็นซ้ำนี่เด้ แต่ว่าเพิ่นนอนนอนหน่อยๆเพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยอยู่ครับ อืม นี่ นี่ล่ะ
งามเนาะ
งามแห้งครับ ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆพี่
พุ่นครับกอพุ่น
อุ้ยจากนอนแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านอครับนี่
โอ้ย งามนึงครับพุ่นนะ
มีแต่นองามๆครับผม
โอ้ยงามครับงามแน่ โอ้ยงามแห้ง
นะครับ พี่นอนอวบเลยครับ ก่อนนี่เพิ่นซุ่มมานี่เพิ่นคือออกดีแท้ นี่แหละครับ
ปาด
สองนอบักใหญ่ครับ เป็นหนองงาม
หลายอยู่เด้ทางพี่
พี่ อวบเลย
อืมงามแห้งครับ
นอนซ้ำนี่พอดีเลยครับ
แม่นครับ
ยังไง ก่อนละสองละสามครับนี่โอ้ย นี่ใจครับ เกิดไหมก็มี ทีละ ขาวๆนะครับตั้งแต่บุญ
อุ้ย โอ้ยอุ้ย
ปุ่นกอพุ่นกับสามนอ
ผีกมี่ครับผม
เมียน ขึ้นไม่ก็มี
ข้างผีออกหลายหลายครับ
โซนนี้ออกดีครับ เพิ่นได้ล่ำเพิ่นพอดีครับสามล่ำล่ะ
ย่างต่อครับผม
ตัวนั้นก็ออกมาใหม่นี่ แต่ว่าโซนนี้ออกดีแห้งครับ
แม่นครับ หุ่นนอกบางใหญ่นึงไต่บ่
ตัวนี้ จะล่ำแล้วสามล่ำแล้วเอาจงมาอีกบ่
ไต่ล่ะ จงไว้เปล่า
สามล่ำเลยเด้
ตอนนี้เพิ่นล่ำไหม
แม่นจงไว้ซะเนาะ พูดอุ้ย
สามนอบ่
จะมาโผล่จะมาโผล่เท้มึงนี่
จงไว้ล่ำหนึ่งเปล่าตัวนี้
จงไว้ล่ำนี่
แม่น
เอาสองนอครับ คือโผล่กาเกิดพี่น้อง นี่นี่ยังขาวอยู่ครับ นี่แหละครับ
งามแม่งเนาะ
งามนี่
พี่หนานี่ออกเต็มครับผมเพราะว่าเพิ่นเริ่มได้ที่เพิ่นแล้วครับ
เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกครับผม ก็จะออกแน่ครับออกปลาปลายบ่ออกหลายนะ
ครับ ทางนี้กำลังออกใหม่ครับผม
ตัวนั้นก็สองนอออกไหมนี่ก็ออกไหมนี่ ยังนอสั่นครับ แต่ว่าโซนนี้ออกดีกว่าโซนพุ่น
เมียนครับ
เป็นยังไงเนาะว่า มันซุ่มแห้งหมดเนาะ ก็คือกันอยู่ได้ล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นทยอยออกอยู่ ตามความสมบูรณ์ของเพิ่น
แมน มาเบิ่ง แมนกอนี่ แมงน้อย ก็ครับ นองมาทันเงาครับ
พุ่นเด้นอนนอนแรกได้อยู่บ่
ไหน
พุ่นท่าพุ่น
ได้อยุทุกคน ตัวนี้เป็นสั่น
บ่ได้ มันได้ครบสามลำอยู่
นอสาม เอาจงไว้ตัวนี้นี่กำลังขึ้นไหม
แม่นครับ
สองท่านครับส่วนยางหน้าจะข้าวหนึ่งครับ แต่ยอดง่ามแห้งครับ ช่วงหนาฝนหันนึกว่าไม่เพิ่นสิไปแล้ว มาพุ่มมาบำรุงแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ขึ้นแล้วครับบานนี้
ปลูกทั้งหมดสี่สิบกว่าต้นครับผม
นี่ครับก็มีหลายสายพันธุ์ครับผมตัวนี้จะเป็น สามรสครับผมของท่านสามรสครับตัวบุญนมสดเบา
นมสดจัมโบ้ครับแล้วก็แดงอินเดียครับสาม
ๆนี่ นี่ครับผม
สี่สายพันธุ์ครับ
สามสี่สายพันธุ์ครับผม ห้องน้ำที่บ้านพุ่มขุดครับผมแล้วก็เปิดน้ำใส่ที่อ้อมนะครับนี่เส้นนี้ก็ไปพุ่นครับแล้วก็อ้อมพุ่นครับผม
บ่าวพุ่มว่าเสียผักหนามมาปลูกน้ำร่องครับผม
เมนครับผมแล้วก็จะปลูกยูคาน้ำคู่ครับผม
เพราะว่าหยังบ่าวพุ่มไปเก็บเห็ดเนาะ
เมนเก็บเห็ดขมครับ
เห็ดคล้ายๆหน้าปังครับ
เมนครับหน้าปางมือกับชุ่มชื่นตลอดเวลาครับผมอันนี้ก็เปิดใส่มือหนึ่งอยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับผม
ครับ
กับมือยังซุ่มอยู่คือเก่าครับ
นั่นก็ปลาย่างหน้าครับส่วนพุ่น
นี่เป็นพื้นที่ที่ช่วงนั้นเป็นหกหกครับผมต่อมากันไหนมาปรับครับผมเป็นโพ่นครับประมาณสองงานครับผมไว้แต่ปลูกพริกบักเขือปลูกผักพืชสวนครัวครับผม ปลูกยางครับ อันนั้นก็ดินโพ่นครับเป็น รถเป็นเขามาไปเทตามทางไปโอ้ย
เป็นดินพ่นแล้วมาปรับสภาพนาดินเด้อครับผมตอนนี้เป็นดินเพียงครับต้องหาดินพ่นมาใส่ครับยังสิปลูกพืชผักอหย่างงามๆครับ
ใช้ปีละเล็กละน้อยครับปีละรถสองรถครับผม
ครับ
ดินพ่นราคาสูงอยู่เด้
ต้นละพันหนึ่งครับผม อันนี้พื้นที่นี่สองบาทเอาไว้ปลูกข้าวโพดปลูกพริกปลูกหอมครับ เป็นโพ่นวันที่สองของสองบาทในปลายจังหน้าครับผม
นี่ครับ ว่าที่บ้านพวกผักซี่กันเลยครับผม ผักซี่บักเขือ บักเขือเทศจริงครับผมเก็บขายส่งตลาดครับ
ครับ
ส่วนนี้เป็นปลาอย่างนั้นครับผักหวานครับมาเบิ่งผักหวานต้นนี้ ไม่สิได้กินยอดผักหวานแล้วบ่ ยอดเพิ่นอ่ะอุ้ย นี่ งาเพิ่นกันขาวๆสิแบบจะได้ว่างาเพิ่นได้อายุแล้วครับเพิ่นก็สิแตกยอดออกมาสิครับผม
แม่นครับ ยอดผักหวานครับผม
อันนี้ก็ยอดไม้ได้นี่ มันที่แหละครับ
โอ้ยอดผักหวาน ปีหน้าค่อยมาพอกันเด้อครับผมค่อยมาเก็บ
แม่นครับ
หน่อไม้กับผักหวานน้ำกันครับ
ปีนี้จงไว้เพิ่นแตกกิ่งออกไปอีกก่อนครับ
ปลาย่างหน้าครับผม
งานนี่ก็แตกบ่หน่อยเด้นี่ นี่
อืม
ใบพันโลนแหละเพิ่นแตกออกมามันเต็มเลยนี่ โดยรวมก็สิได้ประมาณนี้แหละครับผม ว่านอเพิ่นออกใหม่ก็หลายอยู่ครับ
ได้หลายเติบอยู่ครับผม
โอ้แกงในหมอใหญ่พุ่นละ ทั้งนอทั้งแหนงครับเนี่ย
อุ้ย งามๆเลยครับผม
เอาไปปอกอัดถุงกันเลยประมาณสองถุงครับนี่ นี่
งามเนาะ
งามแห้ง
ลองปอกแหนงให้พี่น้องเมืองจังแหนงแหนงอย่าน้อย เต็มดีแห้งครับผม
นี่ครับแหนงเพื่อน ได้ทุกส่วนครับแหนงเพื่อนเนี่ยเต็มดีแห้งเนี่ย
เปลือกบางบางครับผมคือจังมาพุ่งกระบอกตนว่าครับผมช่วงแรก
นี่ครับ เปลือกบางครับแล้วก็บ่มีไข่เนาะ
แม่นครับ
นี่แหละครับ
นั่น
ได้ได้เบิดครับนี่เอาไปทุบๆแกงแห้งแซ่บครับแหนงเพื่อนนี่
ครับ อืม นะเห็นบ่ครับ เอาครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจต้นกล้าต้นพันธุ์ครับผม
แมนครับ
ก็โทรมาสอบถามสองบ่าวก็ได้ครับผม ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า แปด ครับผม
แมนครับผม
หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้ครับผม
แมนครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบครับพี่น้องได้หมอใหญ่นึงครับน้อยหน่อยขึ้นมาใหม่ก็ไล่อยู่ครับ ออกโซนเดียวครับผมอีกโซนหนึงก็ออกหมองละนอสองนอครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แกงน้ำข้นๆแซ่บๆ
ครับ